แผนเด็ดทัพไทย ยึดเนิน 350 ปิดตาเขมร ชัยภูมิสูงข่ม คุมรบเบ็ดเสร็จ ชี้พิกัดปืนใหญ่ F16 ทุบบ้านเละ จากเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกได้แถลงกรณี มีกระแสข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีการกล่าวอ้างว่า ทหารกัมพูชาสามารถยึดตัวปราสาทตาควายไว้ได้นั้น พลตรีวินไทยเปิดเผยว่า ปฏิบัติการทางการทหารในภาพรวมสามารถควบคุมได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางการทหารทั้งหมด มีเพียงปราสาทตาควายที่มีข้อจำกัดหลายเรื่อง และเป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาก่อนถึงเวลาหยุดยิง ปัจจุบันยอมรับว่ายังไม่สามารถควบคุมได้ 100% แต่ได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้น จากเดิมก่อนที่จะมีการปะทะ สำหรับลักษณะการวางกำลังตัวปราสาทตาควาย จะอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง และพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางการทหาร ไม่ใช่ตัวปราสาทตาควาย เพราะจุดดังกล่าวเป็นพื้นที่ต่ำ หากวางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย อาจไม่ปลอดภัย และตกเป็นเป้าการใช้อาวุธจากฝ่ายตรงข้าม ไทยจึงให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณ ในห้วงสุดท้ายที่มีการใช้กำลัง ฝ่ายไทยพยายามที่จะกระทำต่อเป้าหมายจุดสูงก่อน ในทางการทหารคือเนิน 350 เป็นจุดสำคัญที่มีผลกระทบต่อปฏิบัติการทางการทหาร และเป็นความสำคัญสูงสุดที่ต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้ แต่มีเวลาไม่เพียงพอ ซึ่งอย่างน้อยฝ่ายไทยใช้การคุมพื้นที่ส่วนรวม โดยเฉพาะการควบคุมด้วยอาวุธ เนิน 350 เป็นที่วางกำลังของกองทัพกัมพูชา ที่ใช้อาวุธยิงมายังตัวปราสาท จึงทำให้ฝ่ายไทยไม่สามารถวางกำลังประจำได้ เพราะจะกลายเป็นเป้านิ่ง ถือเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างอ่อนแอ เพราะฉะนั้นลักษณะภูมิประเทศในบริเวณนี้จึงแตกต่างจากที่อื่น หากเคลื่อนที่โดยผลีผลามในปราสาทตาควาย จะถูกอาวุธยิงสนับสนุน BM-21 ของฝ่ายตรงข้ามที่พร้อมจู่โจม โฆษกทบ.กล่าวย้ำว่า ฝ่ายไทยได้พื้นที่ปราสาทตาควายเพิ่มเติม และพื้นที่ที่ได้ถือว่าสามารถควบคุมตัวปราสาทได้ แม้จะเห็นทหารกัมพูชาในพื้นที่ เพราะขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการหยุดยิง จึงต้องหยุดปฏิบัติการทางการทหาร แต่ไม่ได้หมายความว่า ใครที่เดินอยู่ในตัวปราสาทตาควายในปัจจุบัน จะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะในการต่อสู้ ทั้งนี้ยังคงมีกำลังของทั้งสองฝ่ายอยู่ในพื้นที่ แยกกันอยู่คนละด้านของปราสาท ปราสาทตาควายยังเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญ ผมไม่ได้ฟันธง เพราะอยู่ที่มุมมองว่าเราจะพูดถึงพื้นที่ตัวปราสาทอย่างไร ทหารไม่ได้มองเฉพาะตัวปราสาท เรามองว่าตัวปราสาทอาจเป็นเป้าหมายด้วยซ้ำไป เราอาจมองว่าพื้นที่การควบคุมทางการทหารแบบอื่นอาจมีความสำคัญมากกว่า และล่าสุดเมื่อวานนี้ 13 สิงหาคม 2568 นายกรกฎเกตแก้ว อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัย ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ยึดเนิน 350 เขมรถล่มไม่ได้ มีการประเมินว่าถ้าเรายึดเนิน 350 เราจะถูกเขมรยิง BM-21 ปืนใหญ่ถล่ม ผมว่าไม่น่าห่วง การรบกันเมื่อปี 54 ทพ 26 เข้ายึดหลายจุดตามสันเนิน รวมทั้งเนิน 350 ด้วย ไม่ปรากฏมีลูกยาวเขมรยิงมาตกในพื้นที่ที่ทพ 26 เข้ายึดเลย ลูกยาวเขมรจะยิงเลยสันเขาลงฝั่งไทยทั้งหมดเลย ผมจึงคิดว่าไม่น่าห่วง ถ้าเรายึดเนิน 350 ไว้ เพราะอะไรผมจะเล่าให้ฟัง เราต้องยึดตามสันปันน้ำซึ่งเป็นเขตไทย ไล่เลียบหน้าผาจากเนิน 350 ยาวไปทิศตะวันตก ระวางกำลังชิดหน้าผาซึ่งเป็นเขตไทย เขมรไม่สามารถยิงลงได้ วิธีนี้ทั้งเนิน 350 และตลอดแนวหน้าผากำลังฝ่ายเราก็ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นตะมุนกระสุนตกครับ เพราะปี 54 เราได้พิสูจน์แล้ว เมื่อเราขับไล่เขมรลงไปยังด้านล่างตีนเขาแล้ว เราก็สามารถควบคุมการรบได้ทั้งหมด เพราะเขมรอยู่ต่ำกว่า เราตรวจการเห็นฝั่งเขมรได้ทั้งหมด ตรวจการเห็นได้ไกล เห็นการเคลื่อนไหวของเขมรทั้งหมด แจ้งพิกัดให้ปืนใหญ่ F16 ยิงทำลายได้เลย จึงจำเป็นต้องยึดพื้นที่เนิน 350 และแนวหน้าผา ถ้าเราปล่อยให้เขมรยึดเนิน 350 ปราสาทตาควาย และเขมรอาจวางกำลังยึดตามสันปันน้ำบนเขายาวไปทิศตะวันตก อันนี้คืออันตรายสุดๆสำหรับทหารไทยและหมู่บ้านแถวนั้น เพราะเขมรสามารถตรวจการเห็นที่ตั้งฐานทหารไทย เห็นหมู่บ้านต่างๆของไทย เขาสามารถยิงทำลายได้ เชื่อว่ากองทัพไทยมีแสนยานุภาพสูง ถ้าจะยึดจิ๊บจ้อยมาก ลดการสูญเสียกำลังพลด้วยการทิ้งระเบิดตามพื้นที่ดังกล่าว เราทำได้ เพราะมันคือแผ่นดินไทย ถ้าไม่ทำเราคงเสียอธิปไตยตรงนั้นให้เขมรแน่นอน คนไทยก็จะก่นด่าผู้มีหน้าที่รักษาอธิปไตย วิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร เราคนไทยก็ได้แต่หวังว่า ทหารไทยจะทำหน้าที่รักษาอธิปไตยสมกับคำปฏิญาณตนนะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ